อังกฤษพ่ายแพ้ในยุทธการที่กาซาลา นาซีสามารถยึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญไว้ได้ และเออร์วิน รอมเมล นายพลแห่งกองทัพนาซี ได้เคลื่อนทัพไปทางตะวันออกเพื่อยึดครองอียิปต์และขัดขวางเส้นทางขนส่งน้ำมัน อังกฤษและพันธมิตรตกที่นั่งลำบาก สุ่มเสี่ยงและล่อแหลมที่จะแพ้ในสงครามในแอฟริกาเหนือ การเสียความได้เปรียบนี้ให้แก่นาซี อาจหมายถึงหายนะและการล่มสลายของจักรวรรดิ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Chronicle นะครับ ในคลิปนี้อยู่กับประวัติศาสตร์อังกฤษในตอนที่ 21 นะครับ หลังจากที่อังกฤษและพันธมิตรพ่ายแพ้ยุทธการที่กาซาลานะครับ ซึ่งก็เป็นการต่อสู้ที่สำคัญและมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทิศทางของสงครามในแอฟริกาเหนือ ความสำเร็จของกองทัพนาซีที่นำโดยนายพลเออร์วิน รอมเมลในยุทธการนี้นะครับ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการวางแผนและการดำเนินการทางทหารที่ชาญฉลาด เด็ดขาด รวดเร็ว รุนแรง ของนายพลเออร์วิน รอมเมล ผู้มีฉายาว่าจิ้งจอกทะเลทรายได้เป็นอย่างดีครับ ทำให้ขวัญกำลังใจของกองทัพอังกฤษและพันธมิตรตกต่ำถึงขีดสุดเลยนะครับ เมื่อได้ปะทะกับกองกำลังนาซีที่นำโดยนายพลเออร์วิน รอมเมลเมื่อใดนั้น ก็ต้องประสบพบเจอแต่ความปราชัยไปเสียทั้งสิ้น จนเรียกได้ว่าไม่อาจต้านทานทัพนาซีได้เลย แต่อย่างไรก็ดีกองทัพนาซีของเออร์วิน รอมเมลไม่ได้ไร้เทียมทานโดยไร้จุดอ่อนไปเสียทีเดียวนะครับ หากแต่ว่ายังมีจุดอ่อนที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คือปัญหาการขาดแคลนอาวุธ ยุทโธปกรณ์ ขาดแคลนเสบียงอย่างหนัก อันเป็นผลมาจากการขาดการส่งกำลังสนับสนุนที่เพียงพอและมีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง จากกองทัพหลักในทวีปยุโรป เนื่องจากในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับ กองทัพนาซีในยุโรปติดพันศึกในแนวรบตะวันออกกับสหภาพโซเวียต และอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ผู้นำนาซีเยอรมัน ได้ให้ความสำคัญแก่แนวรบตะวันออกกับสหภาพโซเวียตมากกว่าสมรภูมิในแอฟริกาเหนือ จึงได้ให้น้ำหนักในการเททรัพยากรและการจัดส่งกำลังบำรุงไปยังที่แนวรบตะวันออกเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนที่เหลือเพียงเล็กน้อยเนี่ยจึงจะได้ลำเลียงมายังสมรภูมิในแอฟริกาเหนือ ทำให้กองทัพนาซีภายใต้การนำของนายพลเออร์วิน รอมเมลเนี่ยถึงแม้ว่าจะเข้มแข็งเก่งกาจเพียงใด ก็ไม่สามารถที่จะเดินทัพบุกตีกองทัพอังกฤษและสัมพันธมิตรได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่องได้ตลอดนะครับทำให้แผนการเผด็จศึกที่นายพลเออร์วิน รอมเมลได้วางไว้ต้องล่าช้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เป็นผลทำให้อังกฤษและพันธมิตรมีเวลาในการฟื้นตัวและมีเวลาในการเตรียมการรับมือการโจมตีของกองทัพนาซี อังกฤษได้แต่งตั้งให้นายพลเบอร์นาร์ด มอนโกเมอรีเป็นผู้บัญชาการกองทัพอังกฤษในเดือนสิงหาคมปี 1942 เบอร์นาร์ด มอนโกเมอรีเมื่อได้รับตำแหน่งใหม่แล้วก็เริ่มงานโดยทันทีนะครับ เขาได้เริ่มจากการเน้นการฝึกฝนทหารอังกฤษให้มีความชำนาญและคุ้นชินกับภูมิประเทศแอฟริกาเหนือ เพื่อให้สามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการปรับปรุงแผนการสู้รบของกองทัพอังกฤษเสียใหม่นะครับ ให้มีความละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้น รวมถึงการจัดวางกองกำลังในตำแหน่งที่เหมาะสม เพื่อให้สามารถรับมือกองทัพนาซีที่นำโดยเออร์วิน รอมเมลเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น และเบอร์นาร์ด มอนโกเมอรีเองเนี่ยก็ได้คาดการณ์ว่ากองทัพนาซีของรอมเมลเนี่ยจะต้องประสบกับปัญหาขาดแคลนอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอย่างแน่นอน จากการที่กองทัพหลักของนาซีเนี่ยรบติดพันอยู่กับโซเวียตในยุโรปตะวันออก ซึ่งการคาดการณ์ของเขานั้นก็ถูกต้องนะครับ ประกอบกับกองทัพอังกฤษและพันธมิตรภายใต้การนำของเบอร์นาร์ด มอนโกเมอรีนั้น ได้รับการส่งกำลังบำรุงทางทะเลจากอังกฤษและอเมริกาอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง เมื่อขวัญกำลังใจของกองทัพอังกฤษและพันธมิตรฟื้นตัว และปัจจัยสนับสนุนทุกอย่างมีพร้อมสรรพ เบอร์นาร์ด มอนโกเมอรีได้สั่งการให้เริ่มเปิดฉากโจมตีนาซีในคืนวันที่ 23 ตุลาคม ปี 1942 โดยสั่งให้เริ่มยิงปืนใหญ่ใส่แนวป้องกันของนาซีต่อเนื่องเป็นเวลานานถึง 5 ชั่วโมงนะครับ และสามารถสร้างแนวช่องว่างในแนวป้องกันของนาซีได้สำเร็จ กองกำลังยานเกาะของอังกฤษและพันธมิตรเนี่ยก็เคลื่อนที่และเริ่มโจมตีฐานที่มั่นของกองทัพนาซีครับ การรุกคืบครั้งนี้ทำให้กองทัพนาซีต้องถอยร่นและต้องจัดระเบียบกระบวนทัพเสียใหม่นะครับ เพื่อดำเนินการตั้งรับการรุกคืบของกองทัพอังกฤษและพันธมิตร แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่ากองทัพนาซีของเออร์วิน รอมเมลเนี่ยจะประสบปัญหาขาดแคลนเสบียง ขาดแคลนอาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังเสริมมากมายเพียงไรเนี่ยแต่กองทัพนาซีภายใต้การนำของเขาเนี่ยนะครับ ก็ยังสามารถพยายามตอบโต้การโจมตีของอังกฤษและพันธมิตรได้ โดยได้ใช้ยุทธวิธีการตั้งรับที่ยืดหยุ่น และการเคลื่อนที่ของยานเกาะเพื่อสกัดกั้นการรุกคืบของอังกฤษ นายพลเออร์วิน รอมเมลนะครับได้วางแผนการป้องกันการโจมตีครั้งนี้ของอังกฤษและพันธมิตรเนี่ยอยู่หลายต่อหลายครั้งเลยนะครับ หนึ่งในแผนการที่สำคัญของเขานั่นก็คือการใช้กองทัพยานเกาะที่มีประสิทธิภาพของกองทัพนาซีเนี่ยเพื่อเข้าโจมตีตอบโต้กองทัพอังกฤษไปครับ โดยแผนการครั้งนี้ของรอมเมลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นผลสำเร็จได้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ สามารถทำลายยานเกาะของอังกฤษได้ แต่ก็ไม่ได้สามารถพลิกผลของสงครามครั้งนี้ไปได้ครับ เนื่องจากจำนวนยานเกาะของอังกฤษและพันธมิตรเนี่ยมันมีมากมายเสียเหลือเกินครับ มากเกินกว่ากองทัพนาซีเนี่ยจะสามารถเข้าโจมตีได้หมดในทุกพื้นที่ครับ เรียกได้ว่าในตอนนี้กองทัพนาซีเนี่ยซึ่งประสบปัญหาการขาดแคลนยุทโธปกรณ์ขาดแคลนเสบียงเนี่ยก็อยู่ในจุดที่ล่อแหลมที่จะพ่ายแพ้เป็นอย่างมากครับ ส่วนทางฝากฝั่งของอังกฤษและพันธมิตรนะครับ ยุทโธปกรณ์เสบียงเนี่ยก็ยังมีเพียงพอสำหรับการทำสงครามอยู่ครับบวกกับทั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการโจมตีของกองทัพนาซีที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ไม่ได้สามารถทำให้กองทัพอังกฤษเนี่ยจะต้องหยุดการโจมตีไปครับทำให้การโจมตีเนี่ยยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนถึงในวันที่ 2 พฤศจิกายนปี 1942 นายพลเบอร์นาร์ด มอนโกเมอรีได้สั่งการโจมตีที่เรียกว่า Operation Supercharge โดยมีเป้าหมายเพื่อทำลายกองทัพนาซีและบีบบังคับให้กองทัพนาซีเนี่ยต้องถอยร่นกลับไปครับการโจมตีครั้งนี้ประกอบด้วยการรุกคืบของยานเกาะที่มีจำนวนมากกว่ากองทัพนาซีถึงเท่าตัวเลยนะครับบวกกับการโจมตีสนับสนุนทางอากาศโดยกองทัพอากาศอังกฤษอย่างเข้มข้น เมื่อเวลาผ่านไปในระยะเวลาอันสั้นเท่านั้นเองนะครับแผนการโจมตีของเบอร์นาร์ด มอนโกเมอรีที่ชื่อว่า Operation Supercharge ก็เห็นผลในทันทีครับการโจมตีอย่างหนักหน่วงและรุนแรงของกองทัพอังกฤษและพันธมิตรต่อกองทัพนาซีทำให้กองทัพนาซีเริ่มอ่อนกำลังลงครับและเมื่อบวกกับปัญหาเรื้อรังแต่เก่าก่อนนะครับของนาซีเนี่ยนั่นก็คือการขาดแคลนเสบียงขาดแคลนอาวุธยุทโธปกรณ์ขาดแคลนเสียทุกอย่างครับทำให้กำลังใจของทหารนาซีเนี่ยมันลดลงจนแทบจะไม่เหลือแล้วครับ เออร์วิน รอมเมลเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกครับนอกจากสั่งให้ทหารนาซีถอยหลังกลับไปยาวเลยครับยาวไปถึงตูนิเซียฐานทัพหลักของนาซีนั่นแหละครับเนื่องจากถ้าไม่ถอยก็ตายกันหมดนะครับเอาชีวิตมาทิ้ง ต้องถอยครับไม่มีทางเลือกอื่นแล้วถึงแม้ว่านายพลเออร์วิน รอมเมลเนี่ยจะรู้อยู่แก่ใจนะครับว่าการถอยครั้งเนี้ยจะหมายถึง การยอมรับความพ่ายแพ้ในสมรภูมิแอฟริกาเหนือของกองทัพนาซีและอิตาลีเนี่ยแพ้แง่ๆครับแพ้ราบคาบเลยไม่สามารถจะกลับเข้ามาอยู่ในเกมสงครามครั้งนี้ได้อีกแล้วครับแต่ทำยังไงได้ครับมันไม่มีทางเลือกสุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ทำให้การต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยที่เอลอาลาเมนเนี่ยก็เป็นที่เลื่องลือกันนะครับและทำให้ขวัญกำลังใจของกองทัพอังกฤษและพันธมิตรเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงขีดสุดเลยครับไม่กลัวนาซีแล้วเรียกได้ว่าเจอเมื่อไหร่ก็เข้ารบตะลุมบอนได้เลยครับ หลังจากชัยชนะที่ยุทธการเอลอาลาเมนนะครับทำให้กองทัพอังกฤษและพันธมิตรเนี่ยได้ริเริ่มแผนการบุกเข้าตูนิเซียฐานทัพหลักของกองกำลังนาซีที่เหลืออยู่นะครับโดยเปิดปฏิบัติการที่ชื่อว่าปฏิบัติการคบไฟหรือ Operation Torch ในเดือนพฤศจิกายนปี 1942 โดยกองกำลังอังกฤษร่วมกับกองกำลังอเมริกันนะครับทำให้การบุกครั้งนี้สามารถยึดพื้นที่ที่สำคัญในแอฟริกาเหนือได้อย่างรวดเร็วนำมาสู่จุดสิ้นสุดของสมรภูมิในแอฟริกาเหนือในเดือนพฤษภาคมปี 1943 กองทัพนาซีในแอฟริกาเหนือได้พ่ายแพ้และต้องยอมจำนนทั้งหมดทำให้อังกฤษและพันธมิตรสามารถควบคุมแอฟริกาเหนือได้อย่างสมบูรณ์ครับ ทิศทางของสงครามโลกครั้งที่2กำลังจะเปลี่ยนไป การเอาคืนของอังกฤษและพันธมิตรใกล้เข้ามา และอิตาลีคือเป้าหมายต่อไป เอาละครับ ก็มาถึงตอนจบของคลิปกันแล้วนะครับ อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับ อย่าเพิ่งรีบปิดคลิปนะครับ ในตอนจบเนี่ยจะมีเพลง Outro ใหม่ของช่อง The Chronicle ครับ อยากให้ลองฟังลองชมดูนะครับ มี MV เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะถึงตอนนั้นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ช่อง The Chronicle ครับ และท่านก็จะไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆที่ The Chronicle ได้ลงนะครับ และก็เช่นเคยครับ กดไลค์เป็นกำลังใจ คอมเมนต์แนะนำติชม สัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Battles fierce and wild, legends come alive. Winds hear us cry, in this quest we'll thrive. Oh, the chronicles unfold, heroes rise and stories told. Through the night and day, in our hearts they'll always stay.